อมยิ้มนะครับ เนี่ยจะเป็นตรงนี้จะเป็นนกหวีดมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ จะเป็นอมยิ้มเราสามารถเสียบนิ้วกินได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูครับ ให้มาหลายอันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้หลุดคาอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ อันนี้ไว้เป่าเฉยๆนะครับ เท่ากับว่าให้มาสามอันนะครับ เวลาเราจะกินนะครับ นี่ใส่นิ้วครับ แล้วเราก็ดูดกันนะครับ อยากลองเล่นลองทานนะครับ ไปหาซื้อมาทานได้นะครับ